สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะจะพาออกมาเดินเล่นนะคะ รอบๆใกล้ๆป่าแถวบ้านนะคะ วันนี้อากาศ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ ก็ไม่มีลมเนาะเราก็เลย มาเดินป่าได้ เดี๋ยวมาดูต้นกระเทียมป่าหอมๆกันนะคะ แล้วก็มาดูที่อยู่ของเจ้าตัวบีเบอร์นะคะ ดูว่าเขาตัดต้นไม้แล้วไปทำเขื่อนยังไงนะคะ เจ้าตัวบีเบอร์นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ นี่ก็คือป่านะคะ แถวบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูเริ่มเข้าสู่ฟื้นหลิงแล้วนะคะ แต่ว่าใบไม้ยังไม่ผลิเนาะ ยังแบบดูแห้งแล้งอยู่เลย เสียงนกเสียงกานะคะ ที่ทำรังกันเนาะ อันนี้ ต้นกระเทียมป่าเนาะใช่ไหม อันนี้ลาฟแก เยอะมากๆค่ะคุณผู้ชม เยอะมากๆแต่ว่า ไม่กล้าเก็บอะเพราะว่าทางตรงป่าตรงนี้มันเป็นแบบ เขาเป็นป่าเดินเล่นเนาะแล้วหมาเยอะค่ะ เขาจะพาสุนัขมาเดินกันเยอะ หอมอะ ให้เห็นค่ะต้นกระเทียมป่านะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ แต่ไม่เคยเก็บกินเลยสักที ฮัลโหล
Hi.
ฮะ
Das ist der Platz von der Biber.
Diese Platz
Ja, siehst du diese Bäume abgenagt?
อันนี้เป็นที่อยู่ของตัวบีเบอร์นะคะ ที่เขาเรียกอะไรนะ ตัวสร้างเขื่อนเนาะที่เห็นไม้หักเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเนี่ย เขากัดค่ะ เขากัดค่ะ เอาไว้ทำเขื่อนเนาะอันนี้เหรอเขารอยกัดเขาเหรอ โห อีกเดงกซีชไนเดน
Ja.
ไหนเป็นมันเขื่อนมันอยู่ตรงไหน ไปดูมะลองไปหาดูเขื่อนบีเบอร์ จัสตินบีเบอร์
Ja.
<laughs> โอ้ยดูอันนี้ยังน้อยอยู่เลยอ่ะ อันนี้คือแบบว่า น้องมาแทะอ่ะ ยังเป็นรอยใหม่ๆอยู่เลย ตอนแรกเรานึกว่าเป็นมนุษย์ตัด อันนี้คือตัวบีเบอร์นะคะ เขากัดเนาะเขาตัดตัดต้นไม้อ่ะ ตรงนี้ตรงต้นนี้จะเป็นที่อยู่ของเขาค่ะ ตัดขาดหมดเลย ซุปเปอร์สุดยอดอะ
Mhm.
แค่ใช้ใช้แค่ฟันเนาะ
Dicker Baum, oder?
อ่าฮะ
So dick.
อ่าฮะ Amazing อัน Amazing Nature เข้าไปดูได้ไหม ไม่ไม่รู้เขื่อนเขื่อนเขาจะอยู่ตรงนู้นมั้งเนาะ เข้าไปดูเนาะตรงนี้เขาเขาเรียก ที่อยู่ของเขา บุกป่า อุ๊บละ เอา เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเขาอยู่ตรงนู้นแต่ไม่เห็นตัวเขานะ พี่จัสตินอยู่ไหนเอ่ย ตามหาพี่จัสตินค่ะ หากบหาไข่กบเอาไปเลี้ยง อุ๊บสิ เจอแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ว่าน้องไม่เห็นตัวเขานะคะเห็นแต่ เขื่อนของเขาค่ะที่เขาทำกั้นน้ำขึ้น โอ้โอ้ตัวอะไรโดดลงน้ำ แป๊ด เนี่ยค่ะเป็นเขื่อนนะคะที่เจ้าบีเบอร์นะคะเขาทำไว้นะคะใช่ไหมอ่ะ หรืออันนี้ อันนี้ใช่ไหม ชัด this a bush อะเด้อ this a bush อะเด้อ
Da, der Damm im Wasser.
อ่าในน้ำใช่ไหมอ๋อเขาทำตรงนี้เนาะอันเดินได้ไหมเนี่ย เอาเรามาเหยียบบ้านเขา <laughs> ไม่ชม
Ich weiß nicht, wo wir dabei.
เดี๋ยว
Vielleicht auch da rein, keine Ahnung.
ไม่รู้นะ
Haben sicher sicher gemacht.
คือตรงนี้เป็นที่อยู่ของเขาอะค่ะ เนาะเขาคงจะซ่อนอยู่แถวๆไหนสักแห่งหนึ่ง ออกจากป่ามาแล้วนะคะก็มาเจอสนามเทนนิสเนาะแล้วก็เป็นทางรถไฟข้ามทางรถไฟไปก็จะเป็นทะเลสาบโบเดนเซ่เช่นเคย ไป เดี๋ยวเราจะเดินเลาะริมทะเลสาบกลับบ้านค่ะ ทางรถไฟค่ะ <laughs> เคยเห็นกันไหมคะทางรถไฟ จะมีทางทางคนเดินแล้วก็ทางจักรยานนะคะ ที่จะขี่รอบๆทะเลสาบ แยกมาเด็กต้องจูง จักรยาน วันนี้จักรยานน้อยเราเดินทางจักรยานค่ะ นี่ก็จะมีสนามเด็กเล่นริมทะเลสาบด้วยนะ ฮุบชี เมือง Arbon นี่สวยจริงๆเลยนะคะ สวยมากๆ ค่ะก็ <coughs> กิจกรรมนะคะ เดินเล่นกันค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ โซนนี้จะเป็นโซนที่แบบว่าหน้าร้อนนะคะ คนจะมาแคมปิ้งกันค่ะ เราจะมีบ้านแคมปิ้งนะคะ ที่เมือง Arbon นะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศบ้านแคมปิ้งนะคะ นะคะ แคมปิ้งนะคะ ริมทะเลสาบค่ะ ก็จะมีแบบว่า เป็นอย่างนี้ให้นะคะ มัน เป็นบ้านแบบนี้ให้ สำหรับแคมปิ้งนะคะ หรือไม่ใครมีแบบว่าเขาเรียกอะไร Wohnwagen คือรถบ้านนะคะ รถนอนนะ ก็สามารถเอามาจอดตรงนี้ได้ค่ะ จะมีที่จอดนะ แต่ว่า เสียตังค์นะคะ เนี่ยค่ะ หน้าร้อนนะคะ ก็เรียกเลยนักท่องเที่ยวที่นี่ก็จะเยอะ บรรยากาศ เขาจะล้อมรั้วนะคะ ภายนอกก็จะเข้าไม่ได้เนาะ เฉพาะคนที่มา แคมปิ้งที่นี่นะคะ จะเข้าได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับคนที่มีรถบ้านนะคะ ก็จะมาจอดตรงนี้นะคะ นี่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 อันนี้ก็เป็นที่อยู่ของตัวบีเบอร์อีกที่หนึ่งนะคะ อีกโซนหนึ่ง นี่เขาทำเขื่อนกั้นน้ำไว้ นี่นะคะ เขื่อนกั้นน้ำ นี่ค่ะจะเป็นโซนที่เขาเอารถบ้านนะคะ มาจอดนะ ริมทะเลสาบ ไหนอะเขื่อนตัวมันอยู่ตรงไหนอะ <laughs> นี่นะคะ เขื่อนของพี่บีเบอร์เขานะคะ <laughs> โอเค ไปดีกว่า แคมปิ้งตรงนี้นะคะ ก็จะมีร้านอาหาร มีห้องน้ำ มีอะไรให้หมดนะ หน้าร้อนนี่คือแบบนักท่องเที่ยวก็จะเยอะ นี่ขนาดว่าหน้าหนาวก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาบ้างบางส่วน <laughs> ให้ดูจักรยานกันนี้น่ารักมาก โอ้ยรถไฟมารถไฟมา <laughs> สุดๆจักรยาน lustig อ่ะ อันนี้คือเส้นจักรยาน อันนี้เส้นคนเดิน ไป เราไปทางเส้นคนเดิน